สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวสิมาอัปเดตศาลากลางน้ำที่ว่าผมเคยลงคลิปไปแล้ว เป็นศาลากลางน้ำทำเองสวนของพี่เขยนะครับด้วยงบประมาณ 5,000 บาท พิกัดของสวนก็อยู่ที่บ้านหนองบัวงามตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเป็นสวนที่ว่าติดกันกับสวนของผม หลายๆคนก็คิดว่านะครับมันทำบ่ได้หรอกครับงบ 5,000 บาทแม่นครับผมคันเฮาใส่วัสดุที่ว่าเป็นของใหม่แล้วก็ไปจ้างสร้าง ราคาน่าจะ 10,000 ถึง 15,000 ได้ประมาณนี้นะครับกว่าสิออกมาเป็นแบบนี้ได้ แต่ว่าพี่เขยเราเฮ็ดผู้เดียวนะครับเฮ็ดเอาวัสดุเหลือใช้จากเถียงนาม้างเถียงนาเอาไม้เก่าเอาสังกะสีเก่านะครับอันใดที่ว่าเอามาใช้ได้เพิ่นก็เอามาใช้แต่ว่าที่ว่าซื้อนะครับซื้ออุปกรณ์ก็มีพวกเสาพวกไม้เก่าสังกะสีไม้แผ่นไฟเบอร์นะครับก็อยู่เบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะครับบ่รวมค่าแรงของเพิ่นเพราะเพิ่นเฮ็ดเองก็เอาไปปรับใช้กันเอานะครับสำหรับไอเดียที่ว่าผมลงไว้ให้คลิปนี้นะครับก็สิมาอัปเดตในเรื่องของการปล่อยน้ำลงเข้าไปในสระแล้วนะครับก็สิมาพูดคุยก็มาเบิ่งว่า เรื่องของโครงสร้างเนี่ยซึ่งพี่น้องก็สิเห็นนะครับว่าพี่อ้ายเพิ่นบ่ได้เทปูนตรง พื้นตรงยึดฐานนะครับมันสิมีปัญหาบ่ในเรื่องของอนาคตนะครับคันมีน้ำแล้วเฮาเดินเข้าไปนะครับมันก็สิรับน้ำหนักก็สิยุบบ่ นะครับมันอาจจะมีปัญหาบ่นะครับก็รอติดตามกันเบิ่งแต่ว่าตอนนี้นะครับพี่อ้ายเราก็ได้เริ่มปล่อยน้ำแล้ว ซึ่งน้ำที่ปล่อยมาก็มาจากสวนของผมนะครับที่ว่าผมติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าผมติด4แผงเนี่ยเพื่ออนาคตผู้ใดอยากใช้ก็ให้เพิ่นใช้น้ำติดตั้งครั้งเดียวนะครับใช้ได้ทั่วกันทั่วบริเวณเลยนะครับพี่อ้ายแล้วก็ต่อท่อจากสวนมานะครับมื้อนี้บ่มีแดดนะครับก็เลยบ่มีน้ำไหลมื้อนี้อากาศนี่ครับบ่มีแดดน้ำก็เลยบ่ออกนะครับเครื่องบ่ทำงานก็เพิ่งปล่อยเมื่อวานนี่นะครับปล่อยได้ไอ้เครื่องมือนะครับนี่ระดับน้ำก็น่าจะอยู่ ครึ่งเสาตรงเสาพอดีนะครับเสาปูนพอดีนี่ครับแล้วก็ปัญหาที่ว่าจะเกิดขึ้นบ่นะครับพี่น้อง FC หลายคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าตรง ฐานเนี่ยเฮาบ่ได้เทปูนโอบอนาคตคันดินยุบจะมีปัญหาบ่อาจจะมีปัญหาแน่นอนนะครับคันเฮาเดินเข้าไปนะครับคนเข้าไปนั่งหลายมันก็ กระแทกลงเรื่อยๆอาจจะแบบมียุบแน่นอนนะครับเพราะว่า ดินก็ดินบ่ลึกหลายนะครับแต่ก็รอเบิ่งนะครับว่าโครงสร้างที่พี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดไว้เนี่ยเพิ่นว่าบ่มีปัญหาหรอกเพิ่นว่ามันน่าจะบ่มีปัญหาเพราะว่ามันยึดกันอยู่ก็รอติดตามเบิ่งเรื่อยๆ พอปล่อยน้ำแล้วนะครับพี่น้องครับ มีเงาสะท้อน เป็น landscape ที่สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยนะครับเวลาพระอาทิตย์ตกดิน มีแสงสวยๆนะครับก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยนะครับสังกะสีตรงนี้จะเป็นสังกะสีใหม่มันบ่พอนะสังกะสีพอเพิ่นก็เอาสังกะสีใหม่มาเสริมแน่พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าตรงพื้นเสานะครับพี่อ้ายเราบ่ได้ เท เทปูนนะครับบ่ได้ยึดฐานก็รอติดตามไปเรื่อยเรามีโครงการว่าก็จะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับที่ว่าถามกันไว้ ว่าซั่นก็สิเลี้ยงพวกปลากินพืชเพราะว่าบ่อบ่ลึก นี่ครับเพิ่นเอาขี้วัวมาลง เอาขี้วัวมาลง เป็นกระจายไว้กระจายไว้คันผู้ใดเอาไปปรับใช้ก็ลองไปปรับใช้กันเบิ่งนะครับขนาดความกว้างก็2 คูณ 2 เมตรมี6เสาต่อของมาเก็บของคันเฮาบ่เก็บของเฮาก็เป็นยื่นออกมาเป็นเพื่อ หย่อนขาให้อาหารปลา นะครับมันก็สิได้อีกสวยงามอีกเทื่อนึงนะแบบนึงก็รอติดตามไปเรื่อยนะครับว่าอนาคตนะครับมันสิมีปัญหาหยังเกิดขึ้นบ่ ในช่วงหน้าฝนในช่วงที่ว่า อยู่ไปโดนนะครับมันดินมันจะยุบบ่ก็รอติดตามกันเรื่อยเดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่าการที่เฮาบ่ยึดโครงสร้างยึดฐานเนี่ย มันจะมีปัญหาหยังเกิดขึ้นแน่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ มันสวยนะครับสวยงามนะครับมี แลนด์สเคปที่สวยนะครับเป็นเงาสะท้อนไปเดี๋ยว ไปเบิ่งข้างในอีกเทื่อนึงนะครับให้พี่น้องไปเบิ่งด้านในอีกเทื่อนึงเพื่อเป็นไอเดีย น้ำก็สิปล่อยลงเรื่อยๆนะครับจนได้ระดับเพิ่นก็ใส่สายยางพ่วงมา ต่อท่อ2 นิ้ว ปล่อยลงนี่นะครับ น้ำก็มาจากสวนของผมนะครับน้ำ <laughs> เริ่มไหลแล้วน้ำมาแล้ว ว่าแดดมันลำไรครับมื้อนี้แดดอ่อนๆแดดบ่มีเลย เพราะว่าเครื่องคันแดดบ่พอมันก็จะบ่สามารถทำงานได้สำหรับแผงโซลาร์เซลล์4แผง นี่ครับบริเวณนี้ก็สิปลูกเป็นพืชผสมผสานนะครับเป็นผลไม้นะครับบ่ว่าจะเป็นบักขามบักสีดาพุทรา นะครับพี่ไอ้แล้วก็ปรับเปลี่ยนจากป่ามันมาเป็นสวนผสมผสาน ปลูกผลไม้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนองเลี้ยงปลา มีโคกนะครับเพื่อ อนาคตนะครับมีเงินมีทองกับเพื่อนก็สิถมดินแล้วก็เอาบ้านนอกดาวมาตั้ง ก็รอติดตามกันเรื่อยๆนะครับผู้ใดที่ว่า มาเยี่ยมสวนผมอนาคตก็สิได้มาเล่นสวนพี่เขยพร้อมเพราะว่าอยู่ติดกัน บรรยากาศดีพี่น้องครับด้านหลังเป็นภูเขา นี่ครับมาเบิ่งด้านในกัน สะพานยาวเข้ามานะครับด้วยไม้ไผ่ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ นั่ง พักผ่อนนั่ง กินข้าวซุ่มกันนะครับมีม้านั่งพร้อม เข้ามาก็สิเป็นโซนเก็บของเดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาของมาเก็บตรงนี้หรือว่าอยากมากางเต็นท์นอนหรือว่ามันกางมุ้งนอนก็ได้เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศสบายๆนะครับผมเย็นสบายเลย พอมีน้ำมีปลานะครับผมก็สิ ถือว่าเป็น อีก จุดหนึ่งที่ว่า มีแลนด์สเคปที่สวยนะครับผม ไม้กับไม้เก่านะครับซื้อไม้เก่ามาประมาณ1,000กว่านะครับแล้วก็เสากับ1,000กว่า ที่ว่าพี่อ้ายเพิ่นมาแล้วก็มีซื้อตัวนี้มาใหม่นะครับ ตัวเขาเรียกว่าแผ่น อันนี้ผมก็บ่รู้คือกัน หน้าต่างกับหน้าต่างเก่านะครับ มีหน้าต่างพร้อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในการเติมน้ำลงไปแล้วนะครับ แล้วก็รอเบิ่งว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ มันสิเกิดปัญหาขึ้นบ่ ก็รอติดตามกันเรื่อย แต่ว่าผมก็อยากแชร์ไอเดียนะครับ เพื่อพี่น้องนำไปปรับใช้ในสวนนะครับ ได้เบิ่งในเรื่องของการออกแบบไปปรับเปลี่ยนกันเอานะครับผม วัสดุหาได้ อันใดมั่นคง คันเฮามีทุนเฮาก็เอาที่มั่นคงเลยนะครับ ก็ปรับใช้กันเอานะครับ เฮ็ดตามงบประมาณที่เฮามี คือคนเฮาอะมันทุนบ่คือกันนะครับ ทุนของแต่ละคนมันบ่คือกัน คันผู้ใดมีทุนเพิ่นก็สามารถเฮ็ดมั่นคงได้เลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็แบบดีนะครับ แต่ว่าคันเฮาทุนบ่ถึงเฮาก็เก็บพวกอันใดที่มันมาหาแทนทดแทนกันได้นะครับ เฮาก็ผสมผสานกันไปนะครับ เพื่อลดต้นทุนของเฮา ขอแค่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วนะครับ เฮามีความสุขในการเฮ็ดนะครับ บ่ต้องไปกู้ไปยืมเขามาเฮ็ดนะครับ เฮาเฮ็ดตามทุนของเฮามีอยู่นะครับ ก็หวังว่าสิเป็นไอเดียให้พี่น้องได้ไปพัฒนาสวนของเจ้าของนะครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนณัชชานาเทียไว้ คันมีคลิปดีๆ ไอเดียดี ผมก็สิมาเฮ็ดคลิปแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ